สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญจันทร์เลิศสกุล ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนา เป็นครัวเรือนต้นแบบของตำบลม่วงเจ็ดต้น อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ อาชีพหลักคือเกษตรกร อาชีพรองคือค้าขาย ของเราปลูกข้าว ถั่วฝักยาว พริก มะเขือ แล้วก็กล้วยงาช้าง ที่เหลือจากการแบ่งปัน ก็นำไปจำหน่ายที่ตลาด ทำเกษตรแบบพอเพียง พออยู่พอกิน และแบ่งปัน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ของครัวเรือนต้นแบบของเรา